สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม ROBLOX นะคะ map The Floor is Lava นะคะทุกคน ปะไปเล่นกันเลยทุกคน โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น mini train track นะทุกคนไม่แน่ใจว่าอ่ะถูกหรือเปล่านะ ต้องขึ้นไปบนที่สูงๆให้ได้ที่สุดเลย สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอแค่อย่ายืนชนกันก็พอเออ แล้วว่าเรามันจะขึ้นมาท่วมตรงนี้แน่เลยทุกคน คือเราต้องไปที่จุดสูงที่สุดเพราะว่าปกติอะลาวามันจะท่วมหมดเลยเว้นจุดที่สูงที่สุดนิดเดียวเอ้าเอ้ามันค้างอะ แย่แล้วแย่แล้ว อุ้ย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 ตาย ทุกคนดูดิมันยังค้างอยู่เลยปุ่มเดินอะเนี่ย อืม อ้าย เกิดใหม่ดีกว่า อ๋อนี่ไงได้ละ แล้วทำไมเพิ่งมาหยุดตอนนี้ เอ๊ะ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  เอ๊ะ โอเคทุกคน รอแป๊บหนึ่งก่อนนะ โอเคทุกคนตายแล้วแหละ เลือกหอคอยเวลาดีกว่า หอคอยลาวาพูดผิด อุ้ย บังเกอร์ซอมบี้อ่ะ มันก็จะมีซอมบี้อ่ะดิ ฮะ แค่นี้เหรอ โอ้โห แค่นี้เองอ่ะ ทำไงอ่ะ มีขึ้นอีกไหมเนี่ย ซอมบี้ ซอมบี้มันฆ่าเราได้ ทำไมเพื่อนเลือกหมดเนี้ย ติดจ้า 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 ติด ติดจ้า ติดจ้าอ้าย ตายอยู่ดีค่ะทุกคน โอเคทุกคนเราได้เล่นแหละ เออ เอา อันนี้แล้วกัน ลาวาจัมป์ อุ้ยรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนเนี่ยเนี่ยมันเบียดกันมันเบียดกัน เนี่ยถ้าเราไม่รีบขึ้นนะมันจะเบียดกัน เอ้า ทุกคนมันอีกสามสองโอ้ ไปหน่อยจ้า ไปหน่อยจ้าไม่เก่งออบบี้อย่าเลือก อุ๊ย ลืมแพ้เสียงในหัว อุ๊ยอุ๊ยอันนี้อันนี้หมดหมดไม่ไปหมดแล้ว อันนี้มอดไหม้ไปหมดแล้วทุกคน อ่ะ ได้โปรดพระเจ้าช่วย คือเราต้องกระโดดไว้ตลอดเวลาอ่ะอ่าอุ้ยอุ้ยเกือบอีกทุกคนอีกวิเดียวเท่านั้นเอง โอเค จะกลายเป็นผู้ชมนะคะ อีกหนึ่ง เอาอะไรดี เอาเรือ สูงดีสูงมากโอ้โห ตรงนั้นคนเยอะแน่เลยแล้วว่ะ โอ้ ตรงนั้นมันสูงกว่า ต้องขึ้นตรงนั้นยังไงก็ต้องขึ้นตรงนั้น ขึ้นตรงนั้นนะทุกคนมันต้องขึ้นตรงนี้ ขึ้นไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอ่า อ่า เลือดลดไวมาก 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 เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคนตายแล้ว อีกเก้าวิเท่านั้น ห้า สี่สาม สองหนึ่งศูนย์ แปด หกห้า ทุกคน เออ เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้เป็นง่ายนะ
เออ เอาอันนี้ดีกว่า อ๋อ only way อันนี้ขึ้นทางไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย อืม เฮ้ยที่สูงที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าขึ้นง่ายอยู่นะ ไม่ได้เบียดกันเยอะ แต่ว่าเพื่อนเอากีมาติดไฟทำไม กีติดไฟ กีติดไฟ เมื่อเราเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์ที่อยู่บนหอคอยที่สูงที่สุดในโลก กีติดไฟ กีติดไฟ นี่ด้วยสิเข้ามาสิ วิทุกคนมันจะไม่รอด อุ๊ย รอดแล้วรอด เอาภูมิทัศน์ดีกว่า เออภูมิทัศน์ อุ๊ย water slide อืม เก็บเลือดไว้นะทุกคนเราพยายาม จะไม่โดน ขออออบออบ เราไม่เซียนออบบีอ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 ี จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเอะเอะเอะเอล เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน เอะเอะอุ้ยอุ้ยไล่หลังเรามาเลยเนี่ย โอ้เพื่อนตายกันหมดแล้วอุ้ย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 ทุกคนดูดิอีกนิดเดียวอ่ะโอ้อีกสองสามวิเท่านั้นเอง โอเค โอเค เฮ้ยทุกคนอีกห้าหกห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเค ออกรัชปา อันนี้ก่อนไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม สูงที่สุดคืออันไหนอ่ะ โหมีอันสูงไหมเนี่ย ว่ามันจะมา เอออุ้ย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 เรียบร้อยฮะเรียบร้อยเรียบร้อย เอ้ย ไม่น่าเลยเรา โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย